กับทางค่ายบั้งไฟ แต่ละค่ายแต่ละคณะขอให้ท่านจัดเตรียมนะเพื่อ กับมือนั้นสิขางัวน้อยตัวนึงนะครับในราคาหมื่นแปด ประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องบ้านสงย่างสั่งแป้น วันที่แปด กับขามทางรถไฟ วันที่เก้าไปบรรทัน วันที่สิบบ้านหนองตุ วันที่สิบเอ็ดบ้านทรงทงมน วันที่สิบสอง กับทางบ้านสังแก้ว สิบสามสิบสี่สิบห้าฟังไปเรื่อยๆ
ฟังแล้วก็ฟัง
สันติสุข
ไม่ใช่ในน้ำไก่อย่าขวางไหมผลมาตีมันก็ต้องตีนะมันไหม ไม่ใช่ไหนมันบอก
นางสันติสุข คอแห้งเมิด
อ่าทาง อ่าพอกำนันคนรูปรออยู่ฟังนั้นได้
โซนะครับอำเภออำเภอกุดชุ่มนะครับ สิบสี่บรรณซึมนะครับสิบห้ากสิยกง่ายๆมาก บรรณสีนวลนะครับสิบหกสิบเจ็ดอยู่ทางบันเขืองค่ำนะครับ สายนนะครับทางบรรทุงนางอกนะครับ อาค่ายบั้งไฟที่ สมัครไว้นะครับติดต่อ ติดต่อตรงเงินประกันประกันตัวได้เลยเด้อ เงินประกันนะครับ ถ้าบ่เขาส่งเงินประกันแล้วถ้าบ่เขา หวานเจี๊ยบนะครับ อ่ะ อ่ะเสมอ
ใช่ กับแต่ละชุมชนที่ติดต่อมาจ้าง ขอให้ท่านมาคุยมาเสวนานะครับ เลขที่ออก สิบสี่สิบนะรับตา
เหลืออยู่สามมือเด้อพุทธภามาจ้างเลยเด้อ มาจ้างนี่มากินก้อยวัวน้ำพอแด นะส่วนเดือนกันยานั้นว่างเบิดเดือน <laughs> มีทุน่าก็เหลืออยู่ เหลืออยู่แน่นะครับเหลืออยู่ว่างสิบมือนี่ละ และราคาใดก่อนราคาใดก่อน สิบสี่สิบนาย ก้อยสิบสี่สิบ ก้อยเพื่อนรัก อ่ะโมงครึ่งคิวแรก อ่ะเป็นบั้งไฟเปิดงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร นะจ๊ะ ที่ยืนโบ้งเคินบริจูงเด็กแก่มาแถววะบอกกวยนี่ อืม ทานไปต่างล้านมั่นเลยต้องเสียสักเนาะ
เชื่อมต่อสายไฟเสร็จสับเรียบร้อยถอยหลังลงจากฐาน หน้าที่รักถึงใจกำลังจะเกิดขึ้นกับมัดเด็ดจากเมืองคอ ในนาม วังสันติสุขขอบคุณสังเวียนปลาสดละกะทีมงาน
วังสันติสุขครับพี่
วังสันติสุข ยอด
ลงใกล้ๆได้หลายๆวังสันติสุขจากเมืองคอขอให้ทีมงาน จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
โอ้ขึ้นดีเว้ย
ไปก้อยก้อยไปก้อยไปก้อย
โอ ไป ขึ้นดีแห้ง ตรงดิ่งเลยปัน
ที่นี่เลย
ปันดิดเสือกไปเลย เอามาลุ่นตอนลงครับพี่น้องไว้เป็นท่าไหน
หนุ่มกทม
ขึ้นดีแห้ง
ขยับเลยนะครับขยับไม่ทัน
ขึ้นดีขึ้นดีบางนี่ ลังสันติสุขครับพี่น้องสันติสุขเนาะ
นะ
ขึ้นดีครับ
เขาเมฆในจังหวะสุดท้าย ดักหางไตเมฆเด้อท่าน เต็มที่นะครับ
เนี่ยอยู่ในฝาขาวๆนะครับแต่ย้อยดำนะครับ นะหมุนตักตีเป็นวงจิบแช่
กับเบาดีนะครับเบาดี
แปดสิบผ่านไป
กับบังไม่บางนี้ ชนะนะครับ ฟันธงเลยชนะ กับ เบิ้งเลขสี่ร้อยเลยนะครับ
โอ้ยอ่อนซ้อนสิคุยได้ปะเนี่ย
<laughs> อึ่งใครมาได้เล่นเนาะ
พี่เพิ่นมาอึงใครนอกรอบอยู่พี่กับเสียกบพี่
ครับ ครับผม
อืมถืออีกละน้องซ้ายข่อยทั้งกุดซุ่ม
ของพญเดียผ่านกล้องฟ้าเด้อซะแล้ว <laughs> อ่อนหลอด เออ
บ่ไรว่างสิไลพาย
กล้องฟ้ากับแดงวีโก้เพิ่นว่า
ห้าสิบผ่านไป อ่ะเบื้องก่อนเป็นคือคิวสีโกงๆนั่นเด้อคือคนยืนคุยโว้ๆอยู่นั่นละ ทั้งซ้ายนั่นคือสังเวียนก่อนทั้งขวานั่นคือก๋วยนะครับยืนคุยกันอยู่นั่นนะครับ อ่ะเห็นบั้งไฟขึ้นแน่ก็ตามสัญญาเด้อวันที่สิบสี่คิวแรกก็คือคิวแรกเด้อ <laughs> ว่าแม่นกูขึ้นดีแล้วให้กูตึง สามร้อยเก้าสิบห้า
เอา สุดยอด